ผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะคะ เรื่องของการปล่อยเงินกู้นอกระบบค่ะ เรามีการรายงานกันไปหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหนี้โหดนะคะ ปล่อยกู้ดอกเบี้ยแพง แล้วก็มีการทวงเงินกันแบบโอ้โหสารพัดสารเพวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะให้นักเลงไปทำร้ายร่างกายนะคะ ไปทำลายร้านนะคะ รวมถึงมีการแบบโอ้โหทำร้ายร่างกายกันรุนแรงด้วยนะคุณอั้นแต่ทีนี้มันมารูปแบบใหม่
ครับ อืม
เป็นการปล่อยเงินกู้มารูปแบบใหม่ เขาบอกว่าถ้าใครอยากที่จะกู้เงินนอกระบบได้ เอาโทรศัพท์มาให้เขา เขาเอาโทรศัพท์ไว้คุณผู้ชมค่ะ เขาไม่ได้ยึดโทรศัพท์ของเราเอาไว้นะ แต่เขาจะยึด iCloud ของเรานั่นเอง พอเวลาเราได้เงินไปแล้วเนี่ย แน่นอนว่าจะต้องมีจ่ายดอกเบี้ยให้เขาในแต่ละเดือน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ยให้นะคะ คือเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะล็อกในเรื่องของโทรศัพท์ทำให้ตัวลูกหนี้เองไม่สามารถที่จะใช้อะไรได้ในโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ซึ่งก็รวมไปถึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นการเปิดปฏิบัติการเลยของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ที่ไปบุกจับร้านมือถือชื่อดังที่บริเวณย่านรังสิตค่ะ ร้านนี้เขาปล่อยเงินกู้นอกระบบแถมยังโอ้โหต้องบอกว่ามีเงินหมุนเวียนนะ เดือนละประมาณ 5 ล้านบาท แล้วก็มีลูกค้ากว่า 5,000 รายเลยทีเดียวค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ โอ้โห ชื่อร้านชัดเจนมากๆ นั่นก็คือร้านนักเลงมือถือนั่นเองค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นะคะนำกำลังปิดล้อมตรวจค้น 3 จุดในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี หลังจากที่สืบทราบว่ามีพฤติกรรมปล่อยกู้เงินเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดโดยใช้การตั้งโปรแกรมควบคุมการสั่งงานผ่านมือถือนั่นเองค่ะ จุดที่น่าสนใจคุณผู้ชมเป็นการตรวจค้นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านดังกล่าว โดยชั้นที่ 1 และชั้นที่ 3 เป็นสำนักงานค่ะ ซึ่งมีพนักงานกว่า 10 คนกำลังนั่งทำงานอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ ส่วนชั้นที่ 2 นะคะ เป็นที่เก็บกล่องโทรศัพท์มือถือและฐานข้อมูลของลูกค้าโดยมีนายเก่งรับเป็นผู้ดูแลค่ะ นอกจากนี้ในจุดอื่นๆยังพบว่าเป็นร้านโทรศัพท์มือถือประกอบกิจการซื้อขายฝากผ่อนและก็เช่าโทรศัพท์มือถือด้วย ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะคะ ท่านบอกว่าสืบเนื่องจากสายตรวจไซเบอร์ตรวจสอบพบว่าร้านดังกล่าวมีการโพสต์ข้อความและเชิญชวนให้กู้เงินนอกระบบนะคะ โดยวิธีการก็คือผู้กู้จะต้องเอาโทรศัพท์มือถือมาให้เพื่อเป็นหลักประกันและตีราคา จากนั้นทางร้านจะติดตั้งโปรแกรมที่ใช้สำหรับควบคุมสั่งการโทรศัพท์มือถือ ก่อนที่จะคืนโทรศัพท์ให้กับผู้กู้ไปใช้งานตามปกติ และเมื่อถึงกำหนดเวลานัดหมายในการคืนเงิน หากผู้กู้ไม่สามารถนำเงินต้นมาจ่ายได้ ก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยตามที่เขากำหนดเอาไว้นะคะ ยกตัวอย่างตัวเลขง่ายๆเลยค่ะ สมมุติว่ากู้เงินไป 10,000 บาท จะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เขาเดือนละ 1,000 บาท ถ้าตัวเลขประมาณนี้ก็น่าจะดอกเบี้ยร้อยละ 10 ต่อเดือนนะคะ ซึ่งถือว่าสูงมาก
ครับ
ถ้าหากว่าเราไม่มีเงินก้อนคือ 10,000 บาทไปจ่ายเขาเนี่ย เราต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เขาเดือนละ 1,000 บาท จ่ายไป 10 เดือนเนี่ย มันก็ถึงต้นแล้วนะคุณอั้น ก็คือ 10,000 บาทแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยคือถ้าหากว่าไม่สามารถหาเงินต้นมาคืนได้ ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ จนเราสามารถหาเงินต้นมาคืนเขาได้ แต่ถ้าหากผู้กู้ผิดนัดชำระเมื่อไหร่แล้วก็ไม่สามารถ ติดต่อได้เนี่ยนะคะ หรือว่าเบี้ยวหนี้เขาก็จะทำการล็อกโทรศัพท์ ไม่ให้ใช้งานผ่านโปรแกรมที่ติดตั้งไปก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ โดยโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยนะคะนายเก่งบอกว่าได้เช่าซื้อมาจากกลุ่มนายทุนจีน ซึ่งจากนี้จะมีการทำการขยายผลถึงต้นตอของกลุ่มทุนจีนดังกล่าว ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะ จากการตรวจสอบพบว่ามีลูกค้ากว่า 5,000 ราย ซึ่งมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทต่อเดือนค่ะ เบื้องต้นได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหาความผิดตามพรบกู้ยืมเงิน และการปล่อยกู้นอกระบบโดยผิดกฎหมายนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกระบวนการนะคะที่ถือว่าโหดร้ายมากๆในการปล่อยกู้นอกระบบ ซึ่งเขาบอกว่ารายนี้เนี่ยนะคะก็คือร้านโทรศัพท์มือถือร้านนี้เนี่ยเขามีกำหนดด้วยนะคะ ก็คือว่าเขาจะปล่อยเงินกู้ให้ต่อ1รายเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทนะคะโอ้โห
ครับ
แค่ 10,000 บาทเนี่ยถ้าเราต้องมาตั้งจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วนะคุณอั้นดอกเบี้ยเดือนละ 1,000 บาท
อืม
เหนื่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เขายึด iCloud ของลูกค้านะคะเพื่อที่จะล็อกโทรศัพท์เวลาที่ลูกค้าติดต่อไม่ได้ ก็ถือว่ารายจริงๆสำหรับ เจ้าหนี้รายนี้นั่นเองค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราก็มาจับกลุ่มเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบนะครับ โดยทางผู้ปล่อยเงินกู้นอกระบบเนี่ยจะมีการ ยึดโทรศัพท์นะครับ หรือยึด iCloud ไว้เป็นประกัน
อืม
คำว่ายึดโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเอาโทรศัพท์ไว้ทั้งเครื่องนะครับ แค่ลงโปรแกรมนะครับ หรือแอปพลิเคชันที่จะควบคุมโทรศัพท์ ในกรณีที่ไม่ยอมชำระดอกเบี้ยนะครับ หรือไม่เอาเงินต้นมาคืนตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยเขาก็จะปิดระบบโทรศัพท์ทำให้โทรศัพท์ของผู้กู้ยืมเงินเนี่ยใช้การไม่ได้นะครับ
อืม
เครือข่ายของ บริษัทอันเนี้ย มีอยู่ทั่วประเทศไหมฮะหรือว่า
ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด3สาขารวมทั้งที่นี่ด้วยซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ
มูลค่าความเสียหายของ
มูลค่าการปล่อยเงินกู้นะครับหมุนเวียนเนี่ยเฉลี่ยเดือนละหลายล้านบาทนะครับ
ที่ประชาชนนะครับ
เพราะเขาขณะนี้มีลูกค้าอยู่ประมาณ 5,000 ราย นะครับแล้วก็ปล่อยกู้สูงสุดรายหนึ่งไม่เกิน 10,000 บาทครับ
ที่ส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติหรือว่าคนไทย
คนไทยครับ